โอ้ยมาข่าวนี้
มา ได้นอนยัง
บอกได้เลยค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาเป็นเดือนแล้วค่ะคุณขา
โอ้โห
มาเป็นเดือนจะอีก
ไม่ได้เดือนนี้ไม่ หลับไม่หลับเดือนนึงเนี่ยแสดงว่าภาวะคนแก่
ติดตามข่าว ไม่ใช่ไวยทองค่ะเพราะฉันทานแบ็กเซซามีนค่ะดูแลองค์รวมไม่จะบอกว่าน้องเล็กซี่ตอนเป็นกระแสข่าวแรกๆนะเราก็
ค่ะ ค่ะ
research หาใหญ่เลยว่าน้องคนนี้คือใคร น้อง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อปลายปีเองนะแม่
เอ้าเราก็แบบ
ปลายปีเองค่ะคุณไปนอนไม่ได้นอนข่าวไหนมาก่อน่
ไม ได้หลับไม่ได้นอนคือเราก็ดูข่าวนี้ไงปลายปีก็เกือบเดือนมาละ
ค่ะ โอ้
มันเป็นกระแสตลอด
วันเวลามันผ่านไปเร็วมาก
ใช่มันเกือบเดือนเธอวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเล็กซี่มันเกือบเดือนแล้วนะที่เราไม่ได้
จริง ประเด็นวันนี้ก็คือว่าเราจะล้วงลึกค่ะคุณผู้ชมค่ะดราม่าของน้องเบียร์เดอะวอยซ์นะคะตั้งแต่เข้าวงการมาเลยมีแต่เรื่องแซ่บๆทั้งนั้น
อ่ะ โอ้โห ค่ะ โอ้ยแต่บอกเลยนะคะน้องเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เราเห็นแล้วอะน่ารัก
น่ารักเนาะ
น่ารักมี sex appeal sex appeal
ค่ะ มองในมุมความน่ารักก่อนน้องเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นนักร้องนะคะเข้าเวทีมาเวทีประกวดก็คือ
อ่ะ
The Voice 3 ตอนนั้นน้องอยู่ทีมโค้ชโจอี้
ค่ะ อ๋อ
หลังจากนั้นค่ะก็มีผลงานเพลงด้วยแล้วก็มีในส่วนของการเล่นภาพยนตร์ด้วยสลัมบอยซอยตืด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของภาพยนตร์มีหลายอย่างมีซิทคอมอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องของความน่ารักน่ารักเรื่องของผลงานคือผลงานแต่เรื่องของความรักค่ะหลายๆคนก็โฟกัสด้วย
ค่ะ อ๋อ
รักครั้งแรกก่อนมาที่เป็นข่าวดังๆเลยเนี่ย
โอ้โห ดังมากนะคะกับนี้นะคะน้องคัตโตะ
ค่ะ โอ้โห
วงลิปตา
ใช่
ในปี 2558
โอ้โห
นานเหมือนกันนะ
ห่างกัน14ปีตอนนั้นอายุเขาอะห่างกัน14ปีนะคะ
โอ้โห ใช่ค่ะต่อมานะคะก็คือน้องเบียร์เนี่ยเขาก็ปลูกต้นรักนะคะกับน้องไฮธันวา
ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปไฮเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคุณคาโตะเนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความด้วยแม่คุณผู้ชมคุณคาโตะเนี่ยเขาโพสต์ข้อความไว้นะฮะก็หลังจากคบหาดูใจกันนะตั้งแต่ปี
อ่า จ้ะ
2558 แล้วก็มาโพสต์ข้อความในสื่อโซเชียล 2561 เท่ากับเขาคบกันประมาณ3ปี
3 ปีแล้วก็เลิกลากันไป
นะ 3 ปีคุณคาโตะเนี่ยโพสต์ว่าเป็น
ค่ะ
status ที่เขียนยากที่สุดในชีวิต
โอ้
ผมกับเบียร์ได้แยกทางกันแล้วนะครับเราทั้งคู่ต่างเสียใจและไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเราทั้งคู่ตลอดมา
อืม
อันนี้ความรักไม่ลงตัวก็เลิกลากันไปอันนี้เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติของแบบว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะพอเคมีไม่เข้ากัน
นะ ค่ะ
passion ไม่เหมือนกันก็เลิกรากันไปแต่จริงๆแล้วมันก็ดีนะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเพราะการเสียเวลามันเสียเวลาเราไปทั้งชีวิตอะดูจากชีวิตเราเองนะ
ค่ะ อ๋อ แต่บางทีมันก็ไม่ควรรวดเร็วไง
มันก็ไม่รวดเร็วแต่เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้หรือความคิดของคนสมัยนี้เนาะบางคู่อ่ะเขาคิดว่าถ้ามันไปกันไม่รอดอย่าเสียเวลาเลยเราไปหาอะไรที่มันใช่แล้วก็ถูกที่ถูกเวลามันคือมันตรงอ่ะ
ค่ะ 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 อ่ะ
นะ
ใช่
เราก็ถึงเห็นว่าเด็กสมัยนี้ทำไมเลิกรากันเร็วเพราะว่าเขาจะไม่ยอมเสียเวลาไง
อ๋อ จริง
เหมือนสังคมมันปลูกฝังมาให้เราแบบไม่ต้องทนอ่ะ เข้าใจว่าความอดทนอดกลั้นอ่ะสมัยเนี้ยชีวิตคู่น้อยลงเธอสังเกตสิ
แต่ มันเป็นเพราะว่าปัจจุบันด้วย
สังเกต เออ
บางทีสิ่งแวดล้อมอะไรหลายอย่างทำให้เราต้อง
จริง
move on ได้อย่างรวดเร็วทำให้เราต้องเลือกสิ่งที่ใช่ในเวลาที่ควรอันรวดเร็วและหลังจากนั้นค่ะเลิกลากับคุณคาโตะแล้วน้องเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยก็มีภาพนะคะไปสวีทหวานกับน้องไฮธันวาหรือว่านักร้องวง
ใช่ อืม อ่ะ
Paper Plan
ทรงอย่าง bad bad อย่าง boy อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่าง
เออ ทรงยัง bad sad ยัง boy นะคะเพลงฮิตดังๆเลยเนี่ยก็คือเขาควงกันไปญี่ปุ่นแล้วก็มีอีโมจิรูปหัวใจสีแดงเนี่ย่ทำให้เป็นการตอกย้ำว่ากำลังคบหาดูใจกัน
bad sad อย่าง boy นี่ ค่ะ อาอืม ใช่ค่ะแล้วยังไม่หมดนะ
แล้วเขาก็เลิกลากันนะ
เลิกราสิเลิกราแล้วก็ยังมาคบกับคนใหม่อีก
ค่ะ คุณวาน้อยค่ะวาน้อยเนี่ยหลายๆคนถามว่าคือใครเขาเป็นเกมเมอร์ชื่อดังนะคุณผู้ชมก็คบกันอยู่สักระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ทั้งคู่ก็มีการประกาศยุติความสัมพันธ์ลงค่ะแถมมีเรื่องของคดีความด้วย
ใช่ ค่ะ อุ้ยดังมาก อื มค่ะ จริงค่ะนั่นแหละเราก็ต้องแบบว่าเราก็ติดตามข่าวอยู่เนาะว่าเอ๊ะมันอะไรกันแน่นะแต่ยังไม่จบ
อ่ะ
ยังไม่จบยังมีอีกค่ะจากวาน้อยนะคะก็เป็นนี่เลยคุณท็อป
เลซี่ล็อกซี่
ใช
นะคะคู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่คลั่งรัก
่น้องท็อป จริง
โพสต์ภาพหวานอยู่บ่อยๆเราก็เล่าข่าวน้องสองคนอยู่บ่อยๆแต่สุดท้ายแล้วยังไง
ตอนแรกอะเราคิดว่าคู่เนี้ยเป็นคู่ที่น่ารัก
ค่ะ น่ารัก
น่ารักแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยคงแบบเป็นคู่ที่แบบว่าเออเนี่ยเคมีเข้ากันแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเขาคล้ายๆกันเหมือนกันแล้วเขาชอบโชว์ภาพหวานๆตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆ
ใช่ ใช่คือเป็นแฟนกันไง
เออ
แล้วก็เลิกลากันไปลดสถานะลงค่ะจากแฟนเนี่ยก็กลายไปเป็นเพื่อนแต่อย่างที่บอกค่ะ
จริง เออ
ข่าวนะฮะน้องเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยขอบตาดำขอบตาคล้ำกันไปตามๆกันโดยเฉพาะคุณจุ๊บแจงของเล็กซี่
อืม <laughs> ใช่ ถูกเราก็เลยเข้าไป search หาข้อมูลอุ้ยน้องอายุน้อยมาก28ปี
ค่ะ 28 ปี
อายุน้อยจริง
ไม่น้อยแล้วนะ
ก็28อ่ะอุ้ยสมัยก็
มีความคิดอ่านแล้วอายุ 28 เนี่ยมีวุฒิภาวะแล้วในการที่จะแบบใช้ชีวิตอันนี้เป็นเรื่องปกติมากแต่ข่าวเนี้ยมันค่อนข้างแบบอึ้ง
โอ้ อ่ะ ค่ะ รุนแรง
ทึ่งและเสียวมากๆหลังจากที่เพจดังค่ะเขามาแฉก่อ
เอ อ
นว่านักร้องเนี่ยนะเป็นนักร้องสายประกวดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนนี้เนี่ยนะฮะก็คือมีข่าวไปจูบกับแฟนของเพื่อน
เออ เพื่อน แฟนเพื่อนแฟนรุ่นพี่แฟนรุ่นพี่แต่ถ้าเกิดแล้วที่สำคัญมันเป็นคอนโดคอนโดของแบบว่า
นั่นไง นั่นไง
พี่เขาด้วย
อ๋อ
เอาเราพูดกันในกรณีที่แบบว่าผู้หญิงทั่วโลกอะ
อันนี้ในมุมของคุณจุ๊บแจงคุณมุมเล็กซี่
ผู้หญิง ในมุมของเราเนาะ คือแล้ววันนั้นเราดูรายการพอดีแล้วแบบว่า
ค่ะ
คุณพี่หนุ่มอะเนาะเขาสัมภาษณ์คุณแอนนี่อะเราก็มีความรู้สึกว่าคุณแอนนี่เป็นคนที่แบบใจเย็นมากเราคิดว่าถ้าผู้หญิงบางคนน่ะเปิดประตูแล้วเห็นภาพนั้นน่ะเราว่ามีตบอะ
ค่ะ ใจเย็น อ๋อ
<laughs> มีตบแน่มีตบแน่หรือว่าหยุมหัวแน่หยุมหัวแน่จริงๆเพราะว่าแต่น้องก็ยังมีสติยังเรียกแบบว่าฝ่ายชายเนาะให้เข้าไปคุยอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคิดนะเพราะว่าเราอ่ะก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักที่ผ่านมาเนาะเราก็มีความรู้สึกว่า
คือความรู้สึก เออ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
คนเราอ่ะแม่งตบมือข้างเดียวไม่ดัง
อุ้ย
อ่ะนี่
ดังแน่
ไม่ใช่มันไม่ดังจริงๆคนเราอะตบมือข้างเดียวไม่ดังมันต้องแบบว่าทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เออไม่ดังค่ะเออไม่ดังเออไม่ดัง ค่ะ อ๋อ
อันนี้เราคิดนะ
ค่ะ
การที่เราจะชวนใครสักคนแล้วก็ต้องอยู่แบบในคอนโดของเรานานๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ถึงจะเป็นเพื่อนสนิทแต่ว่าบางทีมันต้องมี limit ของความแบบ
อืม
ถ้ามีแฟนแล้วอะ
ใช่
ถ้าเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงเขามีแฟนอยู่แล้วเราต้องมี limit ให้เขาแบบว่า
อืม
มีพื้นที่หรือเอเคอร์ของเขาอะคือถึงเวลาคุณก็ต้องกลับปะ
อ๋อ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือถ้าแฟนแล้วดูแลแฟนไม่ดีล่ะหรือว่าเอาใจใส่แฟนน้อยไปอย่างนี้ล่ะแฟนเหงาช่วงเวลาแฟนเหงาล่ะ
เออ ค่ะ เอาเล็กซี่เธอดูรายการหรือเปล่าคุณแอนนี่เขาก็บอกว่าคุณปื้มเขาก็ดูแลไม่ได้ขาดตกบกพร่องเลย
ค่ะ อ่า
แต่เราไม่รู้ moment นั้นน่ะทางน้องฝ่ายชายอ่ะเขาไปพูดกับทางน้องเบียร์ว่ายังไงน้องเบียร์ถึงมาพูดอย่างนี้ไงแต่ถ้าเป็นเราเราก็จะรู้สึกนะเรารู้สึกนะ
ค่ะ อืม แต่ต่อให้ไม่มีเบียร์เนี่ยเขาก็ไม่กลับไปนะ
ก็ <laughs> นั่นน่ะดิก็นั่นน่ะดินั่นน่ะดิแต่ว่าเรามีคอมเมนต์เนาะ
ยังไงอ่ะ ค่ะ
คอมเมนต์น่ะ
มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยคุณผู้ชมต้องบอกว่า
คอมเมนต์คอมเมนต์นะ นี่เราอ่านคอมเมนต์กันสดๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการสะท้อนให้เห็นคนที่บริโภคข่าว
ค่ะ อืม อ่า
เขามีความคิดเห็นอย่างไรแต่ว่าขออนุญาตนะเราไปส่องคอมเมนต์ใน
ใช่ อืม
Instagram นะคะของน้องเบียร์
ใช่
ว่าคนเขาเข้าไปคอมเมนต์อย่างไรบ้างนะฮะอุ้ยกล้าคอมเมนต์แรงมากอ่ะเขาบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากตรรกะพังมากเลยค่ะสุดท้ายแล้วก็ไปจิกกัดฝ่ายหญิงทั้งที่คุณก็ไปยุ่งกับแฟนเขา
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะตามเสือกอย่างเดียวค่ะหลังจากนี้ใครจะจ้างงานก็คงต้องคิดดีๆแล้วคนมากดไลค์
อืม
13,509 ไลค์
โอ้โห
เยอะมากแล้วคนเข้ามาคอมเมนต์อีกเป็นร้อยเลยนะ
ค่ะ
รวมไปถึงค่ะมีคนบอกว่า ก่อนเกิดคงหยิบมาแค่หน้าลืมหยิบสมองมาด้วยล่ะ
โอ้
และน้องเบียร์เดอะวอยซ์เข้าไปตอบเขาผู้ชมขาบอกว่าและเธอไม่หยิบอะไรมาเลยหรอ
เออ
นะคะรวมไปถึงนี่เขาบอกว่าเลิกติดตามด่วนคนแบบนี้ไม่ไหวจริงๆฟังไลฟ์จบแล้วแบบนิสัยแย่ครับนี่คนคอมเมนต์
อืม ค่ะ อันนี้ผู้ชาย
น่าจะเป็นผู้ชายนะฮะ
ผู้ชายผู้ชายคอมเมนต์ด้วยเออ
นี่ไงอันนี้คนบอกว่าดัง9ปีนะขอให้พบกับ จุดจบแบบแย่ๆนะครับน้องน้องไม่ใช่คนดีคนที่สนับสนุนน้องหลังจากนี้คือพวกไม่มีหัวคิด
โอ้โห
เหม็นแรงอ่ะ
เม้นแรงแม้เม้นแรงจริงนะคะก็คือว่าหลากหลายนานาจิตตังเนาะก็คือว่าแต่น้องก็ออกมาโพสต์นะ
แรง ค่ะ ค่ะ
มาโพสต์แบบว่าก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ยอมรับนะคะว่า
ค่ะ
ก็โกรธเช่นแบบว่าใครมาด่าทุกคนมันก็ต้องโกรธแหละแต่ใครที่เข้าใจก็ขอบคุณ
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
เบียร์ไม่ได้รู้สึกกับสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วไม่เคยภูมิใจไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองขอบคุณนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
ก็คือว่าตอนหลังน้องก็มาโพสต์ไงคะ
ใช่
มาโพสต์คือแบบว่าตอนนี้มันลุกรามไปใหญ่แล้วไงก็คือ
อืม
คงอยากให้มันจบ
อืม
แล้วก็อาจจะแบบว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบว่าให้เรื่องราวมันเคลียร์ไปให้ดีแต่เราอ่ะไม่ได้คิดอะไรนะเราแค่สงสารว่าถ้าเกิด
ค่ะ
สงสารพ่อแม่แค่นิดเดียวเองอะ
อืม ค่ะ
ว่าคุณพ่อคุณแม่กำลังใจคุณพ่อคุณแม่นิดนึงอะ
คือกำลังใจเนี่ยมันมาจากหลายฝ่ายแหละแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยกำลังใจจากตัวเองด้วยเขาบอกว่าโพสต์ขอโทษไปแล้วลบแล้วหรอเนี่ยไงเขาก็มีคอมเมนต์มาต่างๆนานาเอาเป็นว่าอย่างที่แม่จุ๊บแจงบอกนานาจิตตังนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญค่ะต่อจากนี้แล้วน้องเบียร์นะฮะจะทำงานในวงการบันเทิง
ใช่ อืม เออ อืม ค่ะ ใช่ อืม เธอว่ามีป่ะ
ในด้านไหนบ้าง
เธอว่าจะมีป่ะ
ยากนิดหนึ่ง
เออ
ถ้ามองในมุมนี้ยากนิดหนึ่งเพราะว่าล่าสุดอย่างที่บอกว่าในส่วนของซีรีส์เนี่ยน้องอาจจะน้องถูกปลดนะฮะเล่นซีรีส์แล้วถูกปลดหรือผลงานอื่นๆก็ต้องรอจังหวะแล้วกันรอให้กระแสข่าวเงียบต่อให้มาขอโทษแล้วเนี่ยนั่นก็รอจังหวะที่เหมาะสม
ค่ะ อ่าใช่ ใช่ เออ เออ อืแต่บางทีเนี่ยบางคนเขาก็ชอบแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่
จริงๆบางทีอ่ะคนข่าวดีๆอ่ะไม่ค่อยมีงานจ้างแปลกแปลกเนาะจริงนี่เราพูดกันแบบว่าในฐานะที่เราเป็นคนในวงการบันเทิงเนาะ
ใช่ จริง อืม ค่ะ
ก็คือว่าคนมีข่าวดีๆก็ไม่ค่อยจ้างแต่พอมีกระแสลบอุ้ยจะต้องจ้างจะต้องมาให้แบบสื่อสัมภาษณ์มาให้นู่นนี่นั่น
อืม อืม อ่ะ
คือเอาเป็นประเด็นเป็นกระแสไง
รอดูแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะว่าน้องเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยจะมีงานอะไรบ้างนะฮะรวมไปถึงค่ะต้องบอกว่าวีรกรรมหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย
รอดูรอดู ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะถูกบันทึกไว้ในสื่อโซเชียลต่างๆมันลืมไปไม่ได้
ถูกมันจะไม่ลบมันกี่ปีกี่ปีอ่ะพอ
อืม
search ขึ้นมามัน่จะมีขึ้นมาแบบเป็น
ใช
step step เลยนะคะยังไงก็อ่ะเอานะเราก็เป็นกำลังใจให้คุณแอนนี่ด้วยส่วนฝ่ายชายอ่ะคุณปื้มเขาก็ออกมาโพสต์แล้ว
อืม ค่ะ อ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายแหละเป็นกำลังใจให้น้องเบียร์ด้วย
เออ ทุกฝ่ายแหละนะคะเพราะว่ามันอาจจะด้วยอะไรเหตุผลหลายๆประการนะคะทั้ง3คนนะคะยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะให้เรื่องราวนี้มันเคลียร์มันจบนะคะแล้วก็อ่ะเริ่มต้นชีวิตใหม่ปีมังกรทองแล้วอ่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม